สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดนัดคลองถมแรงโครงการ3ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดบ้านกลางนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ของตลาดนัดคลองถมแรงโครงการ3นะครับ เริ่มจากครับจุดคัดกรองเหมือนเดิมนะครับ มีสาวๆอสมมาด้วย
เด็ก
อ๋อเด็กน้อยเข้าไม่ได้นะครับ เด็กน้อยเข้าไม่ได้นะครับ
โลตัสก็ยังเข้าได้เลย
อ๋อที่นี่เขาบังคับไม่ให้เกิน5 ขวบครับผมเดี๋ยวตลาดถูกปิดครับผม รบกวนนิดนึง นะครับวันนี้ครับเราจะนะครับ เริ่มนะครับจากจุดคัดกรองนะครับ ปฏิบัติตามระเบียบนะครับ ใส่แมสตลอดเวลา นะครับ เดินห่างกันระยะ1 เมตรนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไก่นะไก่หมุนเจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับ เจ้าอร่อยเหมือนเดิมเข้ามานะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่น้ำท่วมนะครับ นะฝนตกหนัก นะครับ น้ำท่วม วันนี้ก็กลับมาเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมนะครับอันนี้ปลาเผาครับปลาเผาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าอร่อยก็มาเหมือนเดิมนะครับฝนจะตกฟ้าจะร้องเจ้านี้มาตลอด นะครับนะหมาลงหมาล่านะครับหมาล่าก็มาหมาล่าก็มานะครับนะ ผู้หญิงขายนมก็มาผู้หญิงขายนมนี่ผู้หญิงขายนมนี่เจ้านี้เจ้าผู้หญิงขายนมนะครับ อาหารทะเลก็มานะครับปลาทูมานะครับ นะตอนนี้คนกำลังเดินครับผมบรรยากาศกำลังดีนะครับอันนี้ผลไม้หมานๆก็มานี่หมานตลอดถูกหวยตลอด นะครับ นะ อันนี้ไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดธาตุพนมนะผู้สาวไก่ทอดยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มก็ไม่เห็นใส่แมสนะครับ นะ มานะครับ อาหารสดก็มีนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เปิดบริการเหมือนเดิมนะตลาดนัดคลองถมแรงโครงการ3จังหวัดนครพนมนะครับ วันพุธอยู่ที่บ้านกลางครับผม ร้านเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าหน้าผมมีหมดนะครับรองเท้า นะครับ มาบริการท่านเหมือนเดิม เปิดบริการเหมือนเดิมนะครับ ตลาดนัดคลองถมแรงโครงการ3จังหวัดนครพนมนะครับ วันพุธพบกันที่บ้านกลางครับ ทุกวันพุธพบกันที่บ้านกลาง นะครับ ของเล่นเด็กเจ้านี้นะครับ ใส่แมสด้วยครับ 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 นะครับ นี่เลยครับ ร้านผ้ามีทั้งเจลล้างมือนะครับสำหรับเสื้อผ้าของเรานะครับ ก็มีมาตรการนะครับ ให้เข้านะครับ เข้าร้านทีละ2ท่านนะครับ เว้นระยะห่าง1 เมตรนะครับร้านเสื้อผ้า เสื้อผ้าเราก็เพิ่งจะผ่อนปลนให้ได้ขายของกันนะครับ ลูกค้าให้เข้าทีละ2คนนะครับของเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ ให้เข้าทีละ2คนครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เข้าทีละ2คน นะครับ เนี่ย นะครับ ตัวอย่างนะครับ เนี่ยใส่แมสทุกท่านไม่ว่าจะเป็นขายของแบบไหน นะครับ นะลูกค้าก็เดินระยะห่าง1 เมตรครับผม ร้านกาแฟเปิดเพลงอารมณ์ดีมาก นะครับเห็นไหมครับร้านกาแฟนะครับใส่แมสชิลเรียบร้อย นะครับ ร้านซูชินะครับ แม่นกก็มานี่แม่นกก็มาแม่นกขายลูกชิ้นใส่เฟสชิลเรียบร้อยแถมใส่แมสอีกต่างหากนะครับ อันนี้คนไม่ธรรมดาครับคนไม่ธรรมดา ไม่ต้องบอกว่าคนแบบไหน <laughs> อันนี้ไก่อบถังนะครับผมไก่อบถังนะครับ แม่ค้าระวังมือนะครับ อันนี้ถังทองก็มาถังทองก็มานะครับเจ้าเดิมขายดีเหมือนเดิม อันนี้แม่นะครับเป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้ไก่พะโล้นะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับมาตลอดฝนจะตกฟ้าจะร้องมาตลอดไม่เคยทิ้งกันครับ อ๋อลืมอ๋ออันนี้ตายืนครับตายืนแต่ไม่รู้จะอายุยืนสมชื่อหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้นั่งรถมาไอแคกแคกแคกอยู่ครับ <laughs> ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็นะครับเป็นคร่าวๆบรรยากาศตลาดนัดคลองถมแรงคลองการ3จังหวัดนครพนมนะครับวันพุธที่บ้านกลางนะครับผม นะครับปฏิบัติตามระเบียบของทางรัฐบาลประกาศนะครับ นะ ทำตามถูกต้องทุกอย่างนะครับ นะมี นะครับก็เชิญมาใช้บริการกันได้ครับผม